อยู่คนละหม่องกับโคตกกับแม่ค้า
ป้าพี่น้องครับเข้ามาสัมผัสดาราบ่
สบายโตไปเมื่อนี้โคตกบ่ได้กวน
คุณอ่ะ
แม่ค้าแม่ขายอยู่ใกล้โคตกบ่ได้อยู่ดีและ
มาสัมผัสดาราบ่พี่น้อง
ของคนเดียวกับที่กล้วย ต่อโคตรของ อยู่บ้านเข้ากับแม่แต่เก่าเพิ่นเอามาให้คือเก่า
อะญะละครับมื้อนี้อะญะแน่นอน ป้า
ทุกคนเพราะว่าเพิ่นว่าให้โคตกแล้วขายดีดีว่าซั่นเพิ่นว่า อยากมาโลดพี่น้องเด้อโคตกบ่แม่นลักขอเด้อเพื่อความกรรมการเพิ่นได้เป็นนำซื่อๆดอกเอาอนุโมทนาสาธุบุญเจ้า
สวยประสันแล้วว่าคนสวย
ผู้ไปผู้มาเด้อ
นี่ มาฟัง คนออกเงินกันครัวเรือนละพัน
โอ้
ได้170,000
3,000 3,000พุ่นเด้อ
2,000 3,000บ่พ่อค่ะหมอลำพากันไปหาแพรเขาอยู่เดือนหนึงได้200,000กว่า
แม่ อยากเบิ่งสาวหน่อยนี่
แมนอยากเบิ่งอุ๋งอิ๋ง FC อุ๋งอิ๋งเลยนี่
ไปยืนอยู่กลางนะ
ค่ะ
เพื่ออุ๋งอิ๋งเลยน่ะ
เฮียนละพันเด้อ เฮียนละ2,000ก็มี
มีแจ็คหลังคาครับนี่
ร้อยกว่านึง
ร้อยกว่านึงมั้ง
เท่าไหร่ล่ะ ก็ยังว่ามากกันเด้เฮ็ดจังได
คือใจใหญ่แท้
ใจใหญ่อยู่
ใจใหญ่ สุดยอดเลยว่ะ เพื่ออยากดูคณะนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วคณะนี้เท่านั้น
ดี
แม่พวกเขาจะเป็นลม
บ่
โพด
ให้พวกหลามาล่ำน้ำแน่
ลำพุโชบ่
เออมาเจ้า
มันมากมันมากอันนี้ก็เฮ็ดจังได
เนาะ สอดแจ้งเด้อมื้อแลงเด้อสอดแจ้งเด้อ
พาบิณฑบาตพลเจ้าพร้อมกัน
นางเอกอยู่บ่เนี่ย แม่เป็นตลก
โอ้ยบ่แม่นดอกนาบ่ตลกนาสวยปานนี้
งามก็เลยเป็นตลกนาบ่สวยปานนี้
ลูกสาวพ่อใหญ่แหลมหนาเรียกแหลมแหลมเหมือนกัน หนาคือลิงไหม
อย่าไปเสียแล้ว
ลูกสาวพ่อใหญ่แหลมหนาแหลมแหลมเหมือนกัน
ไปสอนพ่อไปยี่แหลมในสุภาพเด้
แหมโอ้
เด้นี่
สุดยอดเลย
มีแต่แฟนคลับเราได้นี่หลายที่ยังนี่
เอาค่ะพี่น้อง ไปพี่น้องหาไป
สุดยอดเลย
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เป็น
เต็มแล้วครับเต็มแล้ว
ครับพอแล้ว
บรรยากาศสดๆครับ โอ้สุดยอดเลยครับ โอ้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  แม่คือรุ่นแรกใช่ปะ
แม่ บ้านใกล้เลียนเคียงแบบมาซอย สนับสนุน บอกคนไปด้วยความว่าจดหมายใบหนึ่งหรือว่าหนังสือ พิมพ์ไปบอกว่าโอ้ยมาขอความร่วมมือเด้อขอความอนุเคราะห์เด้อ ให้เป็นต้นเงินต้นเป็นผ้าป่าจักกอง
บ่าย 3 ครับพี่น้องตอนนี้
รู้สึกว่าเมื่อนี้วันนี้ครับลางไหลเข้ามาเป็นหลายสิบกล่องแล้วตอนมันจะได้กล่องละร้อยกล่องละพันได้กล่องละหลายหมื่นก็มีครับกล่องละหลายหมื่นหลายแสนก็เพราะว่าพี่น้องเฮาให้ความสามัคคีว่ามันสิตกไปทั้งอำเภอ
นะครับ
ต่างๆจังหวัดต่างๆจังซี่ครับโอ้ยรู้สึกว่า
ร้านค้าก็เยอะนะครับ
บ่คิดว่า ต่างประเทศต่างจังหวัดเพิ่นก็สิมาซอยเฮาจังซี่ดีใจหลายครับพี่น้องชาวบ้านคาของเฮา
บ้านคา
บ่มีความติดต่อจะบ่แนวติดตอบแทนคุณจะตอบบุญแทนคุณพี่น้องเฮา ผู้เพิ่นสนับสนุน มาจังซี่ครับนี่ตั้งแต่ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องให้ความกำลังอกกำลังใจ ขอให้มีอายุวันนะสุขภละคุณว่าอายุนั่นก็ขอให้เจ้าเยืนเง่ามันพันปีคำรวมเนื้อกับประเคาะกับประโศกกับประโลกกับประภัย อันน้อยใหญ่ทั้งปวงกันมาที่ปวดหัวและปวดท้องเป็นกระจอมน้องแง่งแห้งหน่อยให้คอยหายอุบัติให้พยาภัยให้ไก่ห่างแสนว่าด้วยความใหญ่เอ้ยที่ข้าโยโกโหตุสัพพทาบุญจุมมาเป็นกำแพงแสงคือเพชรเลือดตะวันแล้วสัตว์กังวัดนั่งนั่นขอให้ผิวพรรณหมดผุดผ่อง
อู้ยนะ ต้มเส้นต้มเส้นครับพี่น้อง
ยาได้หมองโมเก่าให้ขาวแจ่มแจ่มใส นั่นเป็นไฟหรือป่าอยู่น้ำหูน้ำตาทั้งขาโผล่และแขนคิ้วให้โผล่เดียวความรวยคือรักรวยพลัง ลุกทางนั้นให้เจ้าลุกก็เลิศลำยามดอยกำยูทุกให้เจ้าลุกทั้งกายให้สบายทั้งใจให้พอของรถทั้งเมีย
คนนะครับขนมเบื้องเมืองอุดรคนนะ
ลุกใจเจ้ามีมา
ถังแตกขนมเบื้อง
ละใจเจ้ามีเกิดเงินก็ให้เจ้ามีพ่อ ท่านก็ให้ขอทางแม่นั่นแต่เจ้าแต่ผู้เดียวเพราะนั่นขอให้บุญมาก่อเกี่ยวก่อเกี่ยวเที่ยวพนังให้กำลังเจ้าแข็งให้แห่แห้งเจ้าหาดังท่านแม่หนังดังฝ่าไฟดังต่างคือเราคนทั้งหลายสาขาในขอ
โอ้เด้งดึง
ให้ผมน้องทั้งสี่ขอ
เกือบเกือบเกือบ
ข้าพเจ้าผู้เป็นใหญ่เฮา ผู้ที่มาร่วมกินร่วมทานนี้
บรรยากาศที่วัดนะครับผม
ขอให้มีแต่อายุวันนะสุขภาละสู่ผู้ทุกคนเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮา
เอาย่ำว่าเราบ่
และที่ว่าไปทาง กองอำนวยการสอยดาวจังสี่ครับพี่น้องเข้ากับมีโศกมีหมาน
ถือว่ามีโชค คันผู้ใดได้มีโชคมีลาภ ผู้นั้นได้เขียง เพิ่นว่า คันได้เขียงเนี่ยผู้ที่มีโชคมีลาภ เพราะได้ลาภ คันบ่มีเขียงเนี่ยลาภบ่ได้เนาะ เพิ่นว่าต้องได้เขียง จั่งสิได้โชคได้ลาภ เพิ่นว่า คันได้ครกได้สากเนี่ย เพิ่นว่าสิได้ตำป่นตำบักหุ่ง ตำแจ่ว จั่งซี้ครับ โชคลาภบ่คือกันเด้เนาะ ไปตกหม่องเดียวกัน คือถืกซอย คือถืกแผ่นทองคำ คือถืกจักรยาน จั่งซี้ครับ โชคบ่คือกัน แต่ว่าเพราะว่าบุญวาสนาบ่คือกัน
เลาะตอนบ่ายครับ
แต่นิ้วมือว่าคือบ่คือกัน
โรงทานส้มตำก็มี ป้ามานั่งหยังอยู่นี่ นั่งหยังอยู่นี่ บ่ หนาวเนาะ อิหยังมาหนาวแปลก พ้อกันคลิปหน้าครับ พี่น้องครับผม เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ